มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดูกันเอากุ๊ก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 เอาเลย กุ๊ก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  มาเร็วมากุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาเลี้ยงมาเลี้ยง ไปไหนกันหมด มาเร็วมาเร็วกุ๊ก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  มาเลี้ยง กุ๊ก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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผมมันหายไปมีคนดูผม นั่นน่ะ
กุ๊กกุ๊ก ไปไหนเนาะ พี่อยู่นู่นว่าพี่มันไล่พี่ไล่นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้อย่าทำกันอย่าทำกัน วิ่งให้ทั่วเลยคนนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ มาเร็วมาเร็วอ๋อกุ๊ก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  เนี่ยนะวิ่งให้ซ่านเลยเหรอ มาเร็ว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  กุ๊ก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  มาเร็วมา อยู่ในป่าอยู่ใน ต้นมะเขือนี่แหละครับ มามา มา จะอะไรกันเอากุ๊ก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  ไปแล้วไปไปนู่นไปนู่นพาไปนู่นก่อนไป ไปเลยไปเลย พาไปนู่น พาไปนู่นพาไปนู่นแล้วครับ โอ้ วิ่งไปทั่วเลย มาเลยมาอ๋ออ๋ออ๋อกุ๊ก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 อ๋อ เอากุ๊กกุ๊ก มาเร็ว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  โอ้ยโตแล้วโตแล้ว มาเร็วมาเร็ว ไหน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  ดูดู ไปมา มา เอากุ๊ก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  ไม่ค่อยอยู่แล้วครับเขาวิ่งไม่ผ่านเลยวันนี้ฝนตกนู่นไปนู่น จะไปบ้านแล้ว เอา ไปแล้วไปนู่นแล้วไปแล้ว นู่นไปเจอเจ้าถิ่นแล้ว ไปกินหญ้ากินหญ้า อย่าทำน้อง อย่า วิ่งกลับแล้ว อย่า มันวิ่งให้ซ่านเลยคนนี้ กินหญ้ากัน กินหญ้าแล้วครับ ไม่ค่อยอยู่หรอก นู่นตัวนึง อ๋อ โดนหลอกโดนหลอก โดนหลอก อ๋อ ไหนตัวนี้เป็นสีโอ้ ไม่สีน้องอันนี้นี่จะเป็นสีน้องหวายเนี่ย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับกดติดตามน้องๆตอนต่อไปคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ